ใครชอบลุคใสๆนะคะ และแต่งง่ายไม่กี่ขั้นตอนก็เสร็จตามแป้งมาดูเลย เพราะวันนี้แป้งจะพามาแต่งง่ายๆมากทุกคน โดยที่แป้งจะใช้เป็นเนื้อ liquidblush นะคะ ทั้ง 2 รุ่นของน้องเชวา แล้วก็น้อง heartsbyjt นะคะ ทุกคนตามมาดูเลย สีที่แป้งใช้อันแรกแป้งจะใช้เป็นน้องเชวานะคะ สีลิ้นจี่จะออกแบบว่าพีชๆเบาๆนะคะชมพูส้มๆเบาๆเกลี่ยไปที่เปลือกตาแบบนี้ และแป้งจะใช้น้องเชวาสีลิ้นจี่เนี้ยแหละแต้มไปที่แก้มนะคะเพราะน้องสามารถใช้ทั้งตาปากแก้มเลย ไม่ต้องใช้อะไรมากมายเลยค่ะ จากนั้นแป้งจะใช้ Beauty Blender ที่เป็นฟองน้ำนะคะ หัวแหลมนิดนึง มาเกลี่ยให้เข้ากันนะคะ ที่เป็นหัวฟองน้ำหัวแหลมเพราะว่าน้องจะได้เข้าตรงเปลือกตาแล้วก็มุมจมูกนะคะ จากนั้นจะทำให้เปลือกตาแล้วก็โหนกแก้มแป้งดูมีมิติขึ้น แล้วก็มีความวิงวับขึ้นแป้งจะใช้น้อง Flashlight นะคะ หรือไฮไลท์ของ Kathyamrez นะคะ เนื้อสีทองทองวิงวิงวับวับแบบนี้นะคะ น้องจะไม่เล่นไฟเกินงามจะเล่นแบบเบาๆนะคะ แต่มีความละมุนนะ น้องจะออกเนื้อสีทองทอง glitter เบาๆค่ะทาไปแบบนี้เลย จากนั้นแป้งจะใช้น้องเชวาเหมือนเดิมค่ะ สีลิ้นจี่ทาปากนะ ใครจะใช้ลิปบาล์มก่อนก็ได้นะ หรือจะทาน้องเพียวๆเลยก็ได้ แต่แนะนำว่าให้ทาลิปบาล์มก่อนจะทำให้ปากไม่ตกร่องนะคะ แล้วปากอวบอิ่มแล้วก็สวยขึ้น แล้วจากนั้นนะให้เพื่อนๆ blend เลยค่ะ เอานิ้วแถบๆแบบนี้เลย น้องก็จะมีความละมุนมากขึ้นค่ะ น้องสามารถทาทับได้นะน้องจะไม่เป็นก้อนค่ะ จากนั้นแป้งจะใช้พับนะคะ เก็บรายละเอียดใต้ขอบปากแบบนี้เลย แล้วก็จะใช้น้อง Heart by นี่แหละค่ะสีออกส้มๆเนี่ยค่ะทาข้างในปากให้ดูสีเข้มๆนะคะแล้วใช้นิ้ว tap ๆเบาๆนะคะ ก็จะให้ feel ombre แบบนี้เลยเพิ่มมิติให้กับใบหน้าแป้งก็ใช้Flashlight ไฮไลท์ของ Kathyamrez นะคะแต้มไปที่ตรงมุมปากแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่จมูกหน้าผากแล้วก็โหนกแก้มแบบนี้เลยค่ะจะทำให้หน้าดูมีมิติขึ้นส่วนตัวแป้งชอบให้ปากดูเข้มแป้งเลยทาน้องทับอีกทีนึงแล้วก็ใช้นิ้ว blend อีกรอบนึงสังเกตไหมคะว่าน้องไม่มีความเป็นก้อนเลยละมุนมาก ทุกคนเรามาล็อกหน้ากันโดยที่เราจะใช้แป้งฝุ่นเนี่ยแหละค่ะล็อกหน้าจะทำให้เกิด finish แบบเบาๆนะคะ จะไม่หนักหน้าแล้วก็จะไม่เป็นคลื่นหรือเป็นคราบแต่อย่างใดทุกคน จะทำให้หน้าดูวิงวับเบาๆค่ะทุกคนแล้วก็หน้าสว่างขึ้นนั่นเองจะทำแบบนี้เลยจะใช้เป็นแปรงหรือใช้เป็นพัฟนะคะ กดไปเบาๆแบบนี้นะ ก็จะทำให้ล็อกหน้าแล้วก็ให้ลุคใสขึ้นนะคะ ที่สำคัญหน้าจะไม่ดูหมองนะคะ หรือ drop ง่ายๆนะ ขอลองอีกรอบนะ โดยใช้น้อง heartsbyjt แล้วก็น้องเชวาเนี่ยค่ะ ลงทับอีกรอบหนึ่งดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าทุกคนน้องไม่ตกร่องแล้วน้องไม่เป็นคราบแล้วน้องก็ไม่เป็นก้อน ยังเกลี่ยง่ายแล้วละมุนอีกแน่ใช้คู่กันมันได้เว้ย และนี่คือ finish look และ product ที่ใช้จ้าง่ายไหมใช้หลักๆแค่ 3 ชิ้นเท่านั้นแหละทุกคน น้องเชวา 1 ชิ้น น้อง heartsbyjt 1 ชิ้น แล้วน้อง Flashlight Kathyamrez เท่านั้นแหละค่ะทุกคน ไปลองทำกันดูนะคะ แล้วเจอกันในรอบหน้าติพารีวิว Makeup Tutorial